ปริศนาของเทวดาในอุโบสถวัดปรมัยยิกาวาสเป็นที่สุดของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับที่ถูกกล่าวถึงรุ่นสู่รุ่นบนแผ่นดินเกาะเกร็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเสนอเรื่องราวของอุโบสถของ วัดปรมัยยิกาวาสนะครับ หลังจากที่ได้กล่าวถึงพระวิหารของวัดนี้มาแล้วนะครับ เมื่อขึ้นฝั่งมาแล้วก็เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาพระประธานปางมารวิชัยนะครับ ในพระอุโบสถของวัดปรมัยยิกาวาสนะครับ ภายในนั้นเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่มากราบไหว้แล้วก็ทำบุญเลยนะครับ ส่วนพระอุโบสถมีการตกแต่งด้วยวัสดุนำเข้าจากอิตาลี ศิลปะยุโรปแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่กระนั้นพระองค์ก็ยังรักษาธรรมเนียมเดิมโดยรับสั่งให้ที่นี่ริเริ่มการสวดเป็นภาษามอญจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ และที่นี่เป็นวัดเดียวที่ยังเก็บรักษาพระไตรปิฎกภาษามอญไว้ พระประธานในพระอุโบสถนั้นเป็นพระปางมารวิชัยนะครับ ฝีพระหัตถ์ของพระองค์เจ้าประดิษฐานวรการผู้ที่สร้างพระสยามเทวาธิราช รัชกาลที่ห้านะครับ ทรงยกย่องว่าพระประธานองค์นี้งามด้วยฝีพระหัตถ์ดูมีชีวิตชีวาเหมือนคนจริง ส่วนด้านหลังก็จะมีพระอุโบสถมีพระมหารามันเจดีย์จำลองแบบมาจากเจดีย์ชเวดากองของพม่าด้วยนะครับ สำหรับที่เกาะเกร็ดนี้ได้มีเรื่องราวที่เล่าขานกันมาว่ามีเทวดาตนหนึ่งชอบออกมาเที่ยวเล่น แล้วก็คนในเกาะเกร็ดก็ได้เห็นกันบ่อยๆ คนในเกาะเกร็ดก็ไปเล่าให้เจ้าอาวาสฟังนะครับ เมื่อฟังแล้วก็เลยพาชาวบ้านไปดูว่าใช่เทวดาองค์นี้ใช่ไหม พอเข้าอุโบสถวัดปรมัยยิกาวาสชาวบ้านก็เลยบอกว่าใช่ ทำให้เจ้าอาวาสวัดปรมัยยิกาวาสตัดสินใจนำค้อนกับตะปูมาตอกลงที่เทวดาองค์นี้ที่อยู่ด้านซ้ายมือถือพัดในอุโบสถ ตามที่เห็นดังภาพเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆมากราบ พระที่อุโบสถแล้วก็สามารถมาพิสูจน์ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นตะปูมาตอกที่ ลงที่เทวดาองค์นี้นะครับ อยู่ข้างหลังองค์เทวดา อยู่บริเวณใต้หัวเข่าด้านหลังนะครับ เป็นองค์เต็มของเทวดาที่ถือพัดด้านหลังพระประธานในอุโบสถนะครับ สำหรับบริเวณหน้าโบสถ์นะครับ ทางวัดก็จัดให้ มีการจุดธูปไหว้พระ ไว้ด้านนอกนะครับ หน้าบันเป็นภาพแกะสลักมีเครื่องหมายพระเกี้ยว ซึ่งเป็นเครื่องหมายประจำรัชกาลที่ห้านะครับ พระวัดนี้ได้รับการบูรณะจากท่านและเจดีย์ด้านหลัง ท่านยังทรงมาบรรจุพระสารีริกธาตุอีกด้วยนะครับ ซึ่งวัดนี้แต่เดิมนั้นสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่มาร้างลงเมื่อสมัยที่พม่ามาทำการยึดเกาะเกร็ดนะครับ เป็นค่ายทหาร หลังจากที่พระเจ้าตากทรงทำสงครามชนะพม่า ท่านทรงให้ชาวมอญที่ติดตามพระองค์มาอาศัยที่เกาะเกร็ดนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวของโบสถ์มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นแบบยุโรป ซึ่งเป็นซุ้มจะเป็นแบบโค้งมีการแกะดุนลายแบบฝรั่งนะครับ ส่วนบานประตูหน้าต่างจะมีการแกะดุนลายเครือเถาคล้ายๆกันนะครับ มีรูปปราสาทสีทองและเครื่องหมายต่างๆ การแกะมีความละเอียดสวยงามแต่ลายที่ไม่ชัดอาจเพราะว่ามีการซ่อมแซมและก็ทาสีทับหลายครั้งเลยนะครับ จึงทำให้ ขาดความคมชัดไปบ้างนะครับ สำหรับ ด้านล่างใต้หน้าต่างก็จะเป็นการบุประดับด้วยกระเบื้องลายแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกนะครับ เพดานจะทำเป็นโค้งและการสลักวาดลวดลายแบบฝรั่งมีการห้อยโคมระย้าที่ทำจากแก้วเจียระไนสวยงามมากนะครับ ส่วนภาพเขียนผนังด้านในน่าสนใจมาก เพราะเป็นลักษณะงานวิจิตรกรรมช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้านะครับ ที่จะเริ่มเน้นเขียนแบบเหมือนจริงภาพคนจะมีสัดส่วนที่เกือบถูกกายวิภาค ภาพตึกรามบ้านช่องสมัยใหม่มีการเขียนทัศนียภาพแบบไกลใกล้ ท้องฟ้ามีการเกลี่ยสีเข้าหากันและสีค่อนข้างนัวๆไม่เน้นการใช้สีทองแต่จะลงสีแบบเหมือนจริงนะครับ ส่วนสีทองจะระบายเครื่องประกอบฉากไม่เน้นที่เสื้อผ้า ดังแต่ก่อนเลยนะครับ ส่วนด้านหลังพระประธานไม่มีภาพเขียนแต่เป็นประตู ทางเข้าหลังโบสถ์นะครับ พระประธานตั้งอยู่บนฐานหินอ่อนสลักลายแบบฝรั่ง ส่วนเพดานโบสถ์เป็นการแกะลายและวาดลวดลายเครือเถาแบบฝรั่งแกนในจะเขียนลายแบบไทยผสมอยู่ด้วยนะครับ ส่วนสภาพตึกอาคารต่างๆจะเป็นแบบฝรั่งนะครับ มีหอสูง มีอาคารสูง แม้กระทั่งศาลาหรือกุฏิพระ การลงสีให้น้ำหนักมีระยะไกลไกลแล้วก็ใกล้ ทำให้มีมิติภาพมากขึ้นเลยนะครับ ภาพนั้นจะไม่เขียนแน่นจะมีพื้นที่ว่างเยอะ ภาพแบบนี้มีอีกที่ที่ในกรุงเทพก็คือวัดบรมนิวาสนะครับ แถวแถวโบเบ้จะเขียนเกี่ยวกับการดูดาวและภาพดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาล แต่เขียนแบบสมัยใหม่นะครับ ภาพเขียนยังสะท้อนถึงสมัยนั้นที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการทางสังคมที่ได้รับอิทธิพลจากฝรั่งอย่างมากเลยนะครับ จนสะท้อนมาถึงภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆ สิ่งที่น่าสนใจจากวัดนี้ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็อย่าลืมมาเที่ยว Kohkred กันนะครับ แล้วก็มีหลายวัดด้วยนะครับในนี้ก็สามารถมาเที่ยวกันได้ ครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ